หลังจากที่อาร์เซนอลเสมอลิเวอร์พูล 2-2 ที่แอนฟิลด์ล่าสุดซุปเปอร์คอมมีการคำนวณโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมถึงโซนลุ้นสิทธิ์ UCL และโซนหนีตกชั้น ความเคลื่อนไหวฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2022-23 เดินทางมาสู่ช่วงโค้งสุดท้าย โดยมี 2 ทีมที่กำลังเบียดลุ้นแชมป์อย่างสนุกคืออาร์เซนอลจ่าฝูงมี 73 คะแนนจาก 30 นัด และรองจ่าฝูงแมนซิตี้มี 67 คะแนนจาก 29 นัด แต่ล่าสุดอาร์เซนอลทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอลิเวอร์พูล 2-2 ขณะที่แมนซิตี้ชนะเซาแธมป์ตัน 4-1 ทำให้ช่องว่างคะแนนที่ไอ้ปืนใหญ่ควรจะทิ้งห่างเป็น 8 แต้มกลับเหลือแค่ 6 แถมยังแข่งขันมากกว่า 1 นัด ล่าสุดซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ทำนายอันดับพรีเมียร์ลีกหลังจบฤดูกาลนี้อีกครั้ง โดยยังให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่แต้มจะห่างกับแมนซิตี้แค่ 1 คะแนน โดยอันดับ 3 และ 4 จะเป็นนิวคาสเซิลกับแมนยูไนเต็ด ขณะที่โซนตกชั้นได้แก่เลสเตอร์ซิตี้ ฟอเรสต์ และเซาแธมป์ตัน